สบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุกกาจะเฮ็ด ยำเนาะพี่น้องเอาไปแจกนักเรียนที่โรงเรียนมต้นดงมะแงวเฮาเนาะเพราะว่า
เออ
มื้อขึ้นบ้านใหม่ของกินเฮานะ
พี่น้ำทอกใส่
แบ่งไว้เนาะพี่น้อง
ซ้ำแล้วให้แม่ก็
ก็ยังหลายอยู่เฮาก็เลยจะเฮ็ดไปให้นักเรียนเพิ่นพี่น้อง
เมื่อยไปล้างซ้ำ
ทั้งน้ำส้มน้ำหวานน้ำเนาะมื้อนั้น เบาตาเบาแสนเพิ่นก็เอาน้ำส้มน้ำหวานมาค้ำมาคูณเฮาก็ มีอัน หลายอยู่พี่น้องเฮาก็กินบ่เบิดเนาะ <laughs> เฮาก็สิเอาไปแจกนักเรียนเพิ่นคือกันน้ำส้มน้ำหวาน เฮาก็สิมาลงมือเฮ็ดยำเลยเนาะพี่น้องนี่ยำเฮาสาวสุกลวกแล้วเมื่อเช้านี้เลยอันนี้ ของสดๆใหม่ๆเลยพี่น้องหมูยอกับเห็ด อัน หูหนูขาวเนาะนี่
อืม
เกือบเต็มกระซ้ำเลยเนาะพี่น้อง อ่าเฮาสิเอา หัวหอมแดงลงไปเลยเนาะ <laughs> หอมแดง <laughs> หัวหอมใหญ่ พี่น้องแครอทเฮานะบ่มีซ้ำเนาะมีแต่หัวหอมกับ อันหยังก็ขึ้นช่ายเนาะ บ่มีสีสันซ้ำแครอทเฮามันเบิด
เอาถุงน้อยนี่มา
พอบ่เนาะหัวหอมแดงเฮา
เอาแม่
ใส่เบิดเลยเนาะพี่น้องเอ้ยหอมแดงเฮาก็ได้ เอาไว้เดี๋ยวเพิ่นก็จะเสียละล่ะ เอาแช่ถังน้ำแข็งไว้อย่างดีพี่น้องบ่ได้บูดบ่ได้เสียใด บวกกับอากาศแบบค่อนข้างเย็นแน่หน่อยหนึ่ง ก็บ่น้อยเลยเนาะพี่น้องยี่สิบองศามื้อเช้านี่หนาวแท้หนาวว่าห่มผ้าผืนเดียวเอาบ่อยู่ นี่น้ำยำเฮา
ตักมาเออพอ
เหลือประมาณนี้เนาะพี่น้อง ไว้นางเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คักแน่น้ำยำ นี่ คนเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันสิเผ็ดบ่เนาะ
แต่พอจะเอาเรื่อง
โอ้น้ำยำแบบแดงสะใจเจ้าพี่น้อง
ตักไว้ให้แม่จิ้มเนี่ยแหละตักไว้กิน กินเรื่อง พอเอา
ใช่พี่บอกอยู่ทางแถว อืมได้บอก พี่น้องบัดนี้เราก็ได้เวลาลงไปที่โรงเรียนแล้วตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งเนาะไป ขนใส่ซาเล้งสามใบเถาเข้าไปเลย แม่ก็ทราบมานี่แล้วแหละ เราจะเอาไปกวบยำ ยายชิฝุ่นปิ๋วใส่พี่น้องกวบยำก่อน ใช่เรียบร้อย อันนี้เราจะเอาไปฝากครูอาจารย์เพิ่นที่โรงเรียนเนาะพี่น้องที่ห้องการเนาะเราจะไปขออนุญาตเพิ่นก่อนว่ามื้อนี้เราจะมาแจกแนวกินนักเรียนเพิ่น ตอนนี้เราก็มาฮอดในเดินโรงเรียนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสุกกาสิไปหาครูอาจารย์เพิ่นที่ห้องการหรือห้องอำนวยการก่อนเนาะ อืม พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดหน้าโรงเรียนแล้วเนาะเราก็ได้ขออันอำนวยการเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อกี้นี่เพิ่นก็อนุญาตให้เอาตั้งออกมาตั้งแจกหม้องหน้าห้องการเลยพี่น้อง
ต่อคิวค่ะมา พวกอะไรลูกเด้อ มามาสู่จะไม่เบิดใจเพิ่นบ่ได้มาขายดอกเพิ่นมาแจกอีกน้อยนะ
นะเอาน้ำ
ไป
น้ำไปแล้วจังแจกกำลังต้องกินอันนี้เพชรจังแจก
เออแล้วจังแท้จังจะแจกมาต่อคิวแทนไทยมาลูกไหม เพิ่นมาได้ขายเดี๋ยวลูกจะจักกระจายมาขายบ่ก็ทุกมานะแจกฟรี เอาแจกเล็กน้อยต่อคิวเด้อลูกเด้อให้ได้ไหนเอาแจกประเทศไทย อีนายเนี่ยเตอร์อยู่ไหน
อะไรเงี้ยนี่
อีนายง่ายเด้ ไอ้นายง่าย
เด็กน้อยบางคนเพิ่นก็อายเนาะบ่กล้าเข้ามาพี่น้องผู้เพิ่นยืนอยู่พู้น
เพชรก็มาเอาน้ำเด้อ
อ่าเพชรกับเราหน้าลูก
เพชรยัง อยู่ใต้เลย
มามาลูกมามา มามามาเพื่อแม่ลานอยู่นี่มา
มีแม่ล่ามนักเรียนก่อน
เด็กน้อยกับบอกกล้า
พอดีเลย
มานี่มาช่วย พี่บ้าน เขายังหมดเลย
เขายังบ่ทันเลิกเขายังบ่ทันมา
อาจารย์กันจักไปที่ใด
อาจารย์คุณพงษ์
จะบอกเพิ่นละสิ
บอกคนว่าคนว่าจังหน่อยเลิกโดยโดยเข้าใจไม่ได้ เขาสิแจกกันคนที่เพิ่นเลิกก่อนเนาะ แบบว่าอันเพิ่นยังบ่เลิกเลยอาจารย์ยังบ่ให้มาเพิ่นบ่กล้ามาเด้ นักเรียนบางคนก็ได้
แซ่บบ่ แซ่บอยู่ ใครกินเผ็ดก็ไปเอาน้ำ
มื้อหน้ามื้อหน้ามื้อหน้าจะไปฝึกกันนะ ใน YouTube นะสาวสุกเด้อ สอนสอนขน้อยแด
ทำเลยเอามาแจกนักเรียนเพิ่นเลย
ย้ายมานอนพี่เรือบ้านเลยนั่งนอนอยู่เรือนนอก
ย้ายมาแล้วเริ่มย้ายมาแล้ว
ให้นอนเรือนนอกไม่ได้
ก็แบ่งกันไปอยู่ แล้ว มาแล้วมาแล้วคนซื้อ ใช่ว่ามาต่อคิวแล้วต่อคิวต่อคิว ก็บอกชวนหมู่มาเนี่ยเลิกไปแล้วยัง นอนอยู่ข้างนอกเลย เอาน้ำเอาเอาเอาน้ำยังสักทีเหรอ
แซ่บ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 บอกป้อนป้อนแม่ จับยับเข้าปากเลย
น้ำก่อน แล้วไปเอิ้นหมู่มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อของฟรีเด้อผู้สาวมอสองมออย่างนั้นก็มาเด้อ มาเด้อมาเด้อมื้อนี้วันเกิดบรรลือเด้อ
กินเพชรแล้วมาเอาน้ำเด้อ
มีฟังเพลงอย่าง
เอาไปก่อน
เออวันเกิดบักลือมาเด้อมาเด้อวันเกิดบักลือเด้อ อ่ะมื้อนี้วันเกิดจะจะคือบ่ฮ้องเพลงวันเกิด
โอ้ลมแห้งเลยเนาะ ฮ้องเพลงม่วนฮ้องเพลงให้ฟังดีกว่าเนาะ
ฟัง
เออ
ม่วน ในวันเกิดวันนี้มาแจก นั่นแม่
มาเข้าคิวเข้ามาเลยใครยังบ่ได้เข้ามา มาแล้วมาเอาแล้วนะมาเอาแล้วเข้าคิวเข้ามา ไผมาช้าเบิดเด้อไผมาช้า <laughs>
เอิ้นหมู่เจ้าในห้อง
เอิ้นหมู่มาไว้ละหมู่เลิกแล้วเอิ้นหมู่มา
คนหน้าด้านหน้าเรื่องเอิ้น ปัญญามกินแล้วหน้าอะหน้าขี้อาย
กินเผ็ดไปกินน้ำก่อน เจ๊คนนี้ เอาน้ำก็ได้ละ เอาน้ำเดี๋ยวย่ำเอาย่ำ เอาน้ำ เอาน้ำ
ยากอยู่แต่ว่าอาย
เอาตักให้จันทำอยู่ให้กินก่อน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินพี่พวกน้องเลยมันเอามาแจกนี่ ของฟรีได้นี่ได้อาจารย์
มาละมาพี่มามาหักข้างหน้าพี่
มามามา เพิ่นบ่ได้เอาเงินมาค้ำเลยฮะ
มาจ้าเบิร์ดเด้อ กินเพชรแล้วมาเอาน้ำมาเด้อ
มีน้ำนะครับกินแล้ว
ลมแห้งแห้ง
มาเอาน้ำไปเลย มันเพชรแต่บ่มีน้ำ กินแล้วกันอันทิ่มใส่ถังขยะเด้อกล่องโฟมนั่นแหละเด้อ เดี๋ยวมันจะปิวเด้อ
เออ
นี่มาเอาน้ำส้มบ่
แต้มเอาแม่น้ำมาแต้ม
เออน้ำมาเอาน้ำลังก็ได้ละกินยำก่อนก็ได้ เอายังละเขาบอกเอายำเอาน้ำบ่
หนาว
เอายังละเจ้า
เชื่อจ่าหน่อย
อ่า เอาถือไว้เลย เอายำบ่
นั่งได้บอก
เจ้ากินแล้วว่าพูดตุ้ยนี่ฮะ กินแล้ว กินแล้วเจ้าฮะ เอาแล้ว
ยำพอแล้ว
เจ้าที่เดินทางและก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยลูกเด้อเดินทางให้มีความสุขหลายความสุขความเจริญไปใส่กะให้ไปใส่มาใส่ก็ให้ ปลอดภัยลูกเด้ออายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูกหมีเด้อ
มีโอกาสจะมาเล่นมาหาแม่ใหม่เด้อ
อืม
เข้าห้องน้ำกันเด้อ
ตอนนี้เอ้ยมีเพิ่นกาสิกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องหลังจากขึ้นมาแต่แจกของเนาะ เฮาไปแจกของอยู่โรงเรียนเมื่อกี้นี่กะนักเรียนเพิ่นมันเลิกบ่ค่อยพร้อมกันเนาะพี่น้องแล้วก็กลับไปแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งเนาะกลับไปก็หลายคนเติบช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่ายังบ่ทันแล้วเกี่ยวข้าวเนาะตอนก่อนสิมาผู้อำนวยการเพิ่นก็มาโอ้ลมกับเฮาเนาะแล้วก็ได้จดชื่อเฮาครอบครัวเฮาที่ว่ามาแจกน้ำแจกอันแนวกินเนาะพี่น้อง
อืม
เพิ่นว่าอ่ามีแต่ครอบครัวเฮาครอบครัวแรกที่เคยไปแจกในโรงเรียนนี้เพิ่นว่าเนาะ
อืม
นักเรียนก็ค่อนข้างแบบว่าขี้อายบ่กล้ามารับเพิ่นว่าแบบว่าบ่มีไผเคยมาแจกเพิ่นคิดว่ามีแต่แบบคนไปขายนะเพิ่นก็เลยบ่ได้แล่นไปห่มไปซื้อแบบนี้
อืม
เขาว่าไปขายได้นี่แหละ
เพิ่นว่า <laughs> แม่นเพราะปกติเนาะมันสิมีรถที่เพิ่นห้อย
อืม
รถหยัง
รถอย่างน้อยตรงเตง
เขาก็บ่ฮู้เขา
รถรถตรงเตง
เข้าไปเดินก็เอากระหับอ่ะเด้อมาแจกเครื่องเด้อจะแจกของกินเด้อเขาไปบอกบ่
บอกเลยได้เอิ้นแต่ว่าอยากอาย
อ๋อห้องห้องห้องที่ว่าเริ่ม
เริ่มใหญ่อยากอาย
เฮ็ดบ่เพว่ามาเอาบ่เพว่า
ใหญ่ มาเอามาเอาสองกล่องอ่าผู้ที่ว่าเพิ่นเริ่มใหญ่ก็มีความอายเนาะ
อืม
อืม
กำลังขึ้นบ่าว
อืม
<laughs> ขึ้นบ่าวขึ้นสาว
เป็นบ่าวเป็นสาว
อะไร
อ่าเพิ่นก็มาเอาส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องก็เบิดไปหลายเติบยำเฮา
ไปบัตรเราก็มี อืม
แม่ว่าเว้าจังเนาะแม่ว่า
บ่ผิดบ่ถูกกินดอกแม่ฮะ
ไม่ว่าเว้าแซกไม่ว่าก็เลยอัน
อืม
บ่ผิดบ่ถูกบ่ถูกบ่ถูก
อ่าเพิ่นเพิ่นว่าถ้าจะไปแจ้งมื้อหน้านะอย่าให้แจ้งล่วงหน้าเนาะเพิ่นว่าเนาะมื้อนี้หาแม่เฮาไปบ่ได้แจ้งล่วงหน้าเนาะเฮาขี่ไปเลยจึงไปขออนุญาตเพิ่นเนาะพี่น้องมื้อหน้าเฮาแจ้งล่วงหน้าแล้วเพิ่นก็จะให้นักเรียน
อืม
อืม
แบบบ่พาวกลับเพิ่นว่าแบบให้อยู่รวมตัวกันแล้วก็มาเข้าคิวรอรับของเพิ่นว่าเนาะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
เราต้องแจ้งจานสมภารก่อนบอกแล้วนี่บอกจานสมภารบอกอยู่พุ่นก็ได้ล่ะเฮ็ดกับเฮ็ดเขาบ่บอกจาน
<laughs> อันนี้มันก็กะทันหันเนาะเฮาก็ได้โรงเรียนก็มื้ออันนี้คนก็บ่ค่อยมาหลายอากาศมันค่อนข้างหนาวเนาะ
ลมแห้งแหงมื้อนี้หน้าห่าวขนาดพี่น้องห่าวหน้าห่าวตา
ลมลมแรง รู้สึก อืม รู้สึกว่าหนาวหน้าแล้วก็ตาก็แดงลมพัดตา
อืมลมแรงโพด
อืม
รู้สึกแบบเอออยู่ยากลมแรงเนาะแม่เนาะ
อืม
หนาว ยากพี่น้องเอ้ยลมแรงสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
เอา
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขหน่อยเด้อสบายดี
สบายด
สบายด
ี
บา
ี
ย